เราไม่จำเป็นที่ต้องไปอยากมีเหมือนใคร เราไม่จำเป็นที่ต้องไปอยากทำเหมือนใคร เนาะไม่ต้องไปอยากรวยเหมือนเขา ไม่ต้องไปอยากมีบ้านมีรถเหมือนเขานะคะ เพราะว่าจริง ๆ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีความสุขได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะ ไม่จำเป็นต้องไปมีเหมือนเขา และเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นเรานะคะ พยายามเป็นเราและเป็นตัวเราเนี่ยแหละให้มากที่สุด แล้วก็พอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำเท่านั้นเองเนาะไม่ต้องไปเป็นใคร ไม่ต้องไปอยากทำเหมือนใคร ไม่ต้องไปอยากมีเหมือนใครนะคะ เพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่วัดค่าได้เลยว่า การที่เราจะไปมีเหมือนเขาและเราจะมีความสุข บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้ แต่ในชีวิตเราที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ มันอาจจะไม่เพียบพร้อมมันอาจจะไม่ perfect แต่จริง ๆ แล้วชีวิตคุณมันว้าวมากมันมีความสุขมากที่สุด แต่คุณอาจจะไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีมากกว่านะ เพราะจริงๆชีวิตคุณก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีกับพี่หมอนจากพี่หมอน้ำหวานนะคะ ก็สวัสดีค่ะ